อ้าว สวัสดีครับคุณแม่หวดครับ
สวัสดีจ้า
โอ้ย มื้อนี้ฝนตกรินเนาะ
ฝนตกริน
ฝนตกหลายมื้อแล้ว
ตกแบบบ่แฮง รินไปพอปานนั้น
โอ้ เนาะ เป็นจั่งใดฝนตกดีปานนี้ นอนหลับบ่ฝันดีปานหยังบ่
ฝันดี <laughs> ฝันดีอยู่
อ๋อ
เอาคืนหนึ่งเขียนเลขไว้ ฝันว่าเขามาเลี้ยงเขา วันนี้ก็เอาหนูมาให้ใหญ่พร้อมแหม
โอ้
หนูมีตัวใหญ่มา เอาหนูมาแต่ไส อีหล่าว่าซั่น อัน โอ้ ก็หนูก็เอามาให้แม่นี่แหละว่าซั่น อันโลกคนแล้วเอามาให้แหม หนู
เขาเอาหนูมาให้ว่าซั่นเถาะ ฝันดี
หนูตัวใหญ่นี่
ไปเสี่ยงตัวเลขตัวใดล่ะไว้
87 เขียนไว้ตัวเดียว 87 ตัวเดียว
เสี่ยง 87 ตัวเดียว
เออ เขียน 87 ตัวเดียวมานี่ มึง แม่ใหญ่ไปซื้อแล้วเหรอ ซื้อเลขแล้วเหรอ ไปเฮือนอีนายว่าน มื้อคืนก่อน มื้อคืนวาน เออ คืนที่ซื้อเลขแล้ว ฝันว่าไปเรียกเอาเสื้อตาผ้า เสียมีโตงาม
โอ้
เอาเลขจังได๋ก็เข้าแล้ว อีนี่จ้อยเลขแม่ใหญ่เนี่ย
เว้าง่ายๆ ว่าตั้งแต่ไปซื้อ 87 ไว้นี่
เออ
ฝันดีเลย
ซื้อ ว่า 87 กับ 85 เท่านี้ ซื้อลดลงตัวหนึ่ง
โอ้ ซื้อ 87 กับ 85
เออ ก็เลยฝันว่า ไปเรียกเอาตาผ้า อีแม่เรียกเอา ไปเรียกกันกะตาผ้า ผ้าเด็กน้อยแม่ใหญ่บ่เอาเด้อ มาเอาเด้อนี่ กะตาผ้าเด็กน้อย เอาแต่เสียลายงามๆ
โอ้ เอาแต่เสียลายงามๆ
ว่าติ เลขกูถืกแท้อีจ้อยหั่นดอก เสียกูมีแต่ลายงามๆ หั่นดอก
โอ้
เรียกใส่กะตาผ้าเลย
เว้าง่ายๆ ว่าตั้งแต่ไปซื้ออันเลขมานี่ บาดที่นี่
เออ
ก็เลยฝันว่าได้เสื้อผ้าใหม่ว่าซั่นเถาะ
ได้เสื้อผ้าใหม่ใส่กะตายัดเอาว่าซั่นมีแต่ลายงามของอีแม่เรียกเอาว่าซั่น
โอ้
โอ้ แม่ก็สิเรียกเอาเนี่ยล่ะ มีแต่ลายงามๆ
โอ้
ไม่ เลขกูเข้าแล้วอีจ้อยซั่นดอก
เออ
คันกูฝันจังซี่ งวดกูถืกเนี่ย เขาก็ตาผ้ามาตั้งไว้หน้าบ้านก็ นี่เด้ออีแม่ก็ตาผ้านี่
โอ้
ย่อมาย่อมาตั้งเลยแหม งวดถืก 2,000 แหม
โอ้ งวดถืก 2,000 ก็ฝันว่าได้เอาเสื้อผ้าใหม่คือกัน
เออ อันนี้กะตาผ้าอยู่หั่นล่ะ แม่เจ้าเรียกเอาว่าซั่น
โอ้ คือเว้าง่ายๆ ว่าเฮาอยากได้ชุดใดเฮาเรียกเอาเลยว่าซั่นเถาะ
เอาโจมกะตาผ้ามาเรียกเสื้อผ้ามัน โอ้ย ลายงาม มัก มักแท้ล่ะ แม่มัก
เออ
วางซี่ล่ะวะ
โอ้ ใน
คันมักก็เรียกเอาแล้ว มากินข้าวว่าซั่น
เออ
บัดนี้ไปนั่งกินข้าวนำเขาเด้บัด
เออ โอ้
แม่ ทั้งได้กินข้าว ทั้งกูได้ <laughs> เสื้อผ้า ทั้งได้แนวกินนั่นดอก
ได้เสื้อผ้าใหม่นำเขาบ่พอ เขามาเลี้ยงข้าวอีก
เออ แม่เลขกูเข้าแท้ว่าจังซี่ล่ะ
โอ้
ถืกแท้ละจ้อยหั่นดอก
เออ ถืกแท้ละงวดนี้เนาะ
ถืกแท้เลขนี่ แต่ว่าเอาตัวละอัน 30 คูณ 30
เออ เงินบ่มีก็ซื้อ
บ่มีเงิน
ซื้อตามทุนเจ้าของ
30 คูณ 30
ก็ฝากเอฟซีเพิ่น แต่ว่า เพิ่นแล้วเนาะ เพราะเพิ่นได้เห็นคลิปให้เพิ่นซื้อเพียเนาะ
85 นี่ตั้งตัวพันคูณพันมัน เพราะว่าเงินบ่หลาย
โอ้ เงินบ่หลายนะครับ
87 นี่
87 แล้วก็ 85
คูณ 30 เออ
ครับ
มันบ่มี
เงินบ่มีเนาะ
เออ
เออ
ก็เลยซื้อซ้ำนี่ถือให้ทานแหน่เด้อ
นี่ล่ะ
ครับ ย่าเอ้ยปู่เอ้ย
ฝากเอฟซีนำแหน่เด้อ พี่น้องเด้อ ซื้อเพียคุณแม่หวดเพิ่นแหน่ ตัวละ 5 บาท 10 บาท พอให้เพิ่นได้มีเงินใช้
ซื้อหวานซื้อยา
พอได้ซื้อหวานซื้อยา เพราะว่าเพิ่นบ่มีทุนว่าถ้าเพิ่นซื้อได้หน่อย
เออ ให้ผู้ขาถืกแหน่
เออ ทุนบ่มีก็เลยซื้อหน่อยเนาะคุณแม่เนาะ
เออ
คันมีทุนหลายก็ว่าสิซื้อหลายๆ โลดว่าต่อ มักคักว่าต่องวดเนี่ย
มักคัก อันต้องใส่บาตรว่านก็ซื้อขนมมาใส่บาตรนำเพิ่นกับต้มไข่ใส่
โอ้ มื้อวานนี่
ใส่มาสามสี่มื้อแล้ว แต่มีแต่ไข่ เพิ่งทอดปลามื้อวาน
ครับ
เฮ็ดเป็นถุง
โอ้
ปู่ว่า ให้โชคโชคหมานๆ เด้อหมอ โอ้ย อันแม่ออกเอ้ย ซั่น
โอ้
อันปู่คือบ่โปรดผายแน่วะ
เออ
อันเลขอยู่เนาะแม่ละซื้อเอา
นี่ โอ้ แสดงว่าหลวงปู่ก็สิ
เออ เพิ่น
ว่าเลขอยู่นำแม่หวดเนาะ
เออ เพิ่นว่า อันให้โชคหมานเด้อแม่ออก
ให้โชคให้หมานเนาะ
เออ เพิ่นมาสององค์เนาะว่า
อ๋อ นี่นะครับ ตัวเลขของคุณแม่หวด ฝันดีคักนะครับเนาะ 87 แล้วก็ 85 เด้อพี่น้องเด้อ 87 แล้วก็ 85 นะครับ หาซื้อให้มันได้ก่อนเจ้ามืออั้นนะครับ หาซื้อให้ได้ก่อนเจ้ามืออั้นเด้อ
จำบินก็เขามันเขาอั้นไป